มาก็นึกว่าต้นหวานมันบ่แม่น
โอ้ วันนี้มาเก็บเห็ดครับ ไลฟ์สดมาเก็บเห็ด
แล้วให้โจไปท้ายดูต้นหวานยาย
เก็บเห็ดบน เขาหิมาลัย มาเก็บเห็ดเผาะ มาขึ้นบันไดมา สี่หมื่นห้าพัน ขั้น ตอนนี้เราขึ้นมาได้ห้าขั้นละ เหลืออีก สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ขั้น โอ้ย <laughs> เหนื่อยแล้ว ไลฟ์สด วันนี้มากับพานหม่อง ฮะ ไหน โอ้ ย จะถึงแล้ว ท่านผู้ชม ที่พักระหว่างทาง มีเซเว่นด้วย มีหลอดไฟอีก แค่นี้ก่อนนะ